สี่วัตถุมงคลสี่อย่างนะครับผมที่สายลายมือกากบาทขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับหมอซันนี้เรื่องใหญ่เลย นะครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาขอย้ำให้ท่านฟังก่อนสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟัง นะครับผมนะครับผมแต่สิ่งเหล่านี้นะครับผมมันเป็นอะไรบางอย่างที่ขาดไม่ได้เขาเรียกว่าของบารมีครูบาอาจารย์ให้มาเขาเรียกพ่อให้มานะครับผมต้องพกติดตัวต้องเอามาใช้ เรายิ่งเป็นหมอดูด้วยนะเรื่องใหญ่เลยนะมันมันต้องมีเรื่องให้แก้เรื่องให้ดึงออกดึงเข้าปัด อัปมงคลดึงสิ่งต่างๆออกไปอย่างเช่นอะไรครับต้องมีคาถาเวทมนต์นะผมอิติปารมิตาติงสาอิติสัพพยุมากตาอิติโพธิมตุปันโตอิติปิโสจเตนะโมนะโมพุทธายะนะมะปะทะจัพพกตา อมาออุสัมมาระหัง ดึงออก ครับผมเพราะฉะนั้นครับสิ่งเหล่านี้ท่านฟังดูอาจจะบางคนอาจจะบอกว่าเลอะเทอะเลอะเลือนแต่ว่ามันอยู่คู่กับเมืองไทยมานานแล้วถ้าท่านไม่ได้จับจุดนี้ท่านไม่ได้แตะต้องจุดนี้ท่านจะไม่เชื่อ ครับผมบอกว่าจะเลอะเทอะมันไม่จริงครับผมแต่ถ้าท่านเข้ามาแตะแล้วท่านมาเหยียบแล้วถ้ามาภาวนาตัวเองเป็นหมอดูแล้วหรือว่าท่านเป็นสายและมือกากบาทแล้วท่านจะได้รู้ว่ามันมีจริงนะเว้ย เออมันมีจริงครับผมแต่สิ่งเหล่านี้มันมันนั่งบอกคนอื่นมันเสียเวลา ครับผมพอคนรู้ปุ๊บเขาเป็นไงครับอย่างเช่นอะไรครับคนตายแล้วไปรับตายมาไปเห็นนรกสวรรค์มาเขากลับมาเขามานั่งบอกเสียเวลาทำไมอ่ะ จะบอกไปเพื่ออะไรอ่ะเขาก็รีบไปทำบุญจัดหนักแล้วบอกโอ้ยไม่เอามันน่ากลัว ครับผมสิ่งต่างๆถ้าท่านภาวนาตัวเองเป็นสายเลยมือกาบาท ท่านภาวนาตัวเองเป็นหมอดูท่านจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้างปู่พิเภกโหราจารย์ปู่เสือปู่สิงห์ปู่ฤาษีนารอดของเก่าท่านจะกลับมานั่นเอง ครับผมเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถ้าท่านมีสี่วัตถุมงคลเนี่ยหมอซันเอาไว้พกติดตัว ครับผมพกติดตัวแล้วป้องกันภัยครับผมต้องมีไม่มีไม่ได้ ครับผมบอกได้เลยว่าไม่มีไม่ได้แต่จริงๆมันมีหลากหลายนะแต่ว่าถ้ามีสี่หลักๆเนี่ยหมอซันไว้ป้องกันถือทำอะไรไว้ทำน้ำมนต์นะมาดูอย่างแรกกัน นะวัตถุมงคลอย่างแรกนะครับผมที่ขาดไม่ได้เลยนะแต่ใหญ่เบ้อเริ่ม ครับผม หลวงปู่เกษมเขมโก นะครับจากประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับ ของหลวงปู่เกษมโอ้โหเข้มขลัง หยิบขึ้นมาไม่มีเสื่อม หมอซันจับตอนไหนโอ้โหพลังโคตรแรง ครับผมไม่ได้ไม่ได้อะไรไม่เกี่ยวกับพระเครื่องนะไม่ได้เกี่ยวกับวงการพระเครื่องไม่เกี่ยวนะจ๊ะหมอซันสายเขาเรียกว่าสายเน้นพุทธคุณราคาไม่สนใจ ครับพระย่อยก็เอามาใช้พุทธคุณเท่านั้นเอง ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยหลวงปู่เกษมครับผมเหรียญนี่คือเหรียญอะไร เขาเรียกว่าเหรียญขันน้ำมนต์ดวงเศรษฐี ครับด้านหลังเนี่ยนะครับผมแล้วเอาไว้ใช้ยังไง ครับผมอธิษฐานจิตเวลาท่านเหมือนทำน้ำมนต์เนี่ยการทำน้ำมนต์ไม่ยาก ครับผมใครบอกว่าน้ำมนต์ต้องไปให้หลวงพ่อเสก เราก็เสกเองได้ครับผมแต่เราเสกเองจริงหรือเปล่าเราไม่ได้เสก เราขอบารมีเหรียญขอบารมีเทวดาในเนี้ยในเนี้ยในเหรียญน่ะมามาเสกให้ถ้าท่านเสกเองไม่สำเร็จครับหมอหมอดูเหมือนกันหมอซันใช้วิชาหมอดูที่ร่ำเรียนมาจากครูบาไม่ใช่ครูบาอาจารย์จากอาจารย์หมอดู นะครับจากอาจารย์คนสวยๆอาจารย์คนนี้อาจารย์คนนี้อาจารย์บอกเอาไปเสกอย่างนี้เอามาเสกไม่ได้ผล นะผมแต่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดอย่าลืมนะขอบารมี แปลว่าอะไรครับผมต้องขอบารมีไงเสกมั่วๆไม่ได้เสกด้วยตัวเองข้าพเจ้าขอเสกอืมใช้ไม่ได้ผล ครับผมปัญหาต่างๆเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวอาถรรพ์มันตกตำแหน่งในดวงชะตาสายลายมือกากบาท ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเส้นวิ่งมามาจบเนี่ยของท่านเนี่ย เส้น X เนี่ย ครับผมหมอซันตีความถึงเรื่องราวต่างๆเข้ามาและยิ่งมีสามเหลี่ยมตรงเนิน นับเนินเขาเรียกว่าเนินเสา ครับผมเนินเสาเนินอาทิตย์อยู่ตรงนี้ระหว่างนี่แหละเนินเสาเนินอาทิตย์อ่ะบ่งบอกถึงผู้มีบุญกุศลวาสนามีตาที่สามสื่อถึงเรื่องราวเร้นลับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆวัตถุมงคลอย่างแรกเนี่ยหมอซันแนะนำนี่ ครับผมให้ท่านไปหานะไม่ใช่มาหาหมอซันหมอซันมีอันเดียว มันหากันง่ายๆที่ไหนลงนะผมหลวงปู่เกษมอ่ะนะผมอันนี้หายากสุดๆบอกไว้เลยอันนี้โคตรพลิกแผ่นดินเลย นะผมหมอซันได้มาเนี่ยเขาเรียกว่าบุญวาสนาจริงๆนะผมเขาเรียกว่าขันน้ำมนต์ดวงเศรษฐีหมอซันอาจจะอธิษฐานจิตข้าพเจ้าขอบารมีหลวงปู่เกษมเขมโก ข้าพเจ้าขอขันเหรียญขันน้ำมนต์ดวงเศรษฐีนี้ขอให้น้ำไหลผ่าน ดวงตาของดวงเศรษฐีตรงยันเนี่ยยันดวงเศรษฐีเนี่ยเปิดน้ำไหลผ่าน แล้วเอาขันรองไว้เนี่ย ครับผมขันรองไว้เนี่ยขอให้น้ำมนต์นี้เป็นน้ำมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยบารมีหลวงปู่เกษมเขมโก อธิษฐานจิตแบบนี้ นะผมไม่ใช่ด้วยบารมีใครก็ไม่รู้ไม่เกิดผลนะผมเหมือนกับท่านเสกคาถาเวทมนต์ท่านต้องมีกำกับด้วยด้วยนะโมพุทธายะ กำกับด้วยคำถาด้วยบารมีพระพุทธองค์ศักดิ์สิทธิ์ทันที นะผมถ้าท่านบอกด้วยบารมีหมอซัน ตุ๋ย <laughs> มันไม่เกิดผล นะผมมันไม่เกิดผลบารมีหมอซันหมอซันมีความมุ่งมั่นเท่าไหนล่ะ มันมันมันไม่เกิดผลนะผมแต่ถ้าด้วยบารมีหลวงปู่ เกษมเขมโกปุ๊บน้ำไหลผ่านโดนตรงดวงเศรษฐีเอาขันรอง ศักดิ์สิทธิ์ทันที ครับผมและรู้ได้ไงศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ เคยสาดใส่ผีแล้ว เคยสาดโดนผีเข้าสาดแม่งเลย ร้องเลย ครับร้องโอ้ยหลุดเลย ผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับแล้วผมบอกแล้วไงของครูบาอาจารย์ทิ้งเอาไว้ ครับผมแล้วผมหมอซันสาดใส่ตัวเอง เนี่ยลองดวงเศรษฐีขอให้ข้าพเจ้าเป็นดวงเศรษฐี เอาน้ำรองนะ แล้วราดใส่ตัวเอง นะผมตาที่ค้ำๆนะ เวลาหมอซันดูดวงมากๆเนี่ยตาจะค้ำ นะครับตาจะค้ำจะค้ำเหมือนจอมขมังเวท นะเพราะอะไร เพราะว่าเราเราเราแข็งพอนะครับย้ำก่อนนะอาจารย์ไม่ได้คุยนะนะครับแต่แข็งพอแล้วพอแข็งเรื่อยๆมันจะดำเว้ย นะผมมันจะดำดำปีเลยเหมือนจะท่านเคยเห็นจอมขมังเวทไหม จอมขมังเวทจะดำปีเลย นะผมจะดำปีเพราะอะไรเขาแข็งเขาแข็งแล้วมันเข้าไปเรื่อยๆมันก็มันออกมันออกไม่ได้ก็ปล่อยออกปล่อยออกแต่ยังไงก็ต้องเหลือ นะครับยังไงต้องเหลือเวลาดูดวงเหมือนกัน นะหมอซันก็ดู ดูที่ไหนก็ไม่กลัว พอดูมากๆเข้าเฮ้ยชักมาแล้ว วิปลาสแล้วเริ่มเขาเรียกอาการวิปลาส ครับผมอาการวิปลาสสายและมือกระบาดท่านไม่ได้ต่างกันนะบอกไว้ก่อนนะครับแต่หมอซันเปรียบของตัวเองให้ฟังไงอธิบายให้ท่านเข้าใจง่ายๆเอาอาการวิปลาสมา หนาว เจอนู่นเจอนี่เข้ามากระซิบข้างหูครับผมเพราะฉะนั้นหมอดูจึงมีอาวุธเพียบไง ครับผมต้องมีอาวุธเพียบแล้วอาวุธของตัวเองได้ไหมอาจารย์หมอซันให้เสก กุมารทอง เรียกผีพายมาช่วยเหลือ ครับผมอาจารย์หมอซันเองต้องเรียกผีพายมาช่วยไม่งั้นเองเอาไม่อยู่นะเว้ย นะผมเองเอาไม่อยู่ ครับผมแล้วทำยังไงอาจารย์เราเสกมาตามพิธีเนี่ยเอาเปิดเนตรเปิดอกเรียกคาถามาอัญเชิญวิญญาณมาเข้าไปในนี้แล้วอันตรายไหมอันตรายเว้ย อันตรายแล้วอย่างนั้นผมไม่เอาอาจารย์ ผมไม่เอามันอันตรายนะมันมันหักคอผมทำไงอ่ะเอามันพูดมันกระโดดเตะเลยนะบอกไว้ก่อนนะพวกผีมันน่ากลัวนะครับผมอย่าไปล้อเล่นกับเขานะครับเรื่องท่านเรียกผีพายผีโป่งผีโอ้มาอันนั้นผียิ่งใหญ่แล้วผีเทวดาครับผมแต่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเรียกมาเนี่ย ท่านต้องเป็นอยู่ในกฎของเขา แล้วเราเอาอย่างนั้นเหรอเราไม่เอา หมอซันไม่อยู่ในกฎของผี ครับผมกฎของผีไม่เอานะผมเพราะฉะนั้นหมอดูมีทั้งสายผีและสายพระ ครับผมมันมีสิทธิ์เลือกด้วยนะมาย้ำก่อนนะไม่มีสิทธิ์เลือก ครับผมท่านท่านเลือกผีท่านต้องไปผีนะผีก็จะสั่น <laughs> โถปฏิเถปฏิเถเถมา ไม่ไม่ใช่เรื่องเราเล่นนะมันจะสวดมั่วซั่ว สวดวิปลาสสวดบ้าๆไปแล้วไม่มีของจริงแล้วท่านก็จะบอกมันหลอกลวงแต่ไม่ใช่มันโดนผีเข้า ไอ้หมอนี่มันโดนผีเข้า แต่ว่าเราไปสายพระสายพระก็ต้องพึ่งบารมีหลวงปู่เพราะฉะนั้นหลวงปู่เราจะพึ่งยังไงเราก็ต้องพึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่ครับข้าพเจ้าขออัญเชิญขอเปิดบารมีเนี่ย นะผมแล้วเอาเอาขันรองแล้วก็ราดครับกินน้ำหนึ่งอึก ผมเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลอย่างแรกขาดไม่ได้เลยนะผมเหรียญขันน้ำมนต์ดวงเศรษฐีหลวงปู่เกษมเขมโก นะครับ ไม่เกี่ยวอะไรกับวงการพระนะบอกบอกบอกไว้ก่อน ผมหมอซันทำคลิปแบบนี้ประจำอยู่แล้ว นะผมนะผมมาดูวัตถุอย่างที่สองนะผมวัตถุมงคลอย่างที่สอง นะผมเขาเรียกว่าเหรียญแก้กรรม เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าน้องๆของเหรียญขันน้ำมนต์ ของหลวงปู่ฤาษีดำแต่ขันน้ำมนต์หลวงปู่ฤาษีดำแพงไง องค์ละหลายหมื่นเนี่ยหมอซันก็หาอย่างอื่นแทนเพราะว่าเราเช่าหลายเยอะหลายอย่างเหลือเกินครับหลายอย่างจะเอาแพงๆหมดไม่ได้ ครับผมเพราะว่าเราเอามาใช้ครับใช้พุทธคุณ ครับผมย้ำก่อนบางคนไม่รู้จักพุทธคุณ ครับมีครับผีพายไม่ใช่พุทธคุณ ผีใหญ่เบียดผีใหญ่แมนผีใหญ่จิ๊บผีใหญ่นู่นผีใหญ่นี่โอ้โหเยอะแยะไปหมดครับผมผีใหญ่นู่นผีใหญ่นี่ผีใหญ่มดผีใหญ่ ใหญ่ป้อมผีน้องแจนครับผมมีจริงนะครับผมผีน้องแจนผีนู่นนะครับผมเขาเรียกถูกกำกับมานะครับผมเอามาทำน้ำมันพายบ้างมาทำนู่นอันนั้นเป็นสายมืด ครับสายมืดสายผี ครับแต่ว่าเราควบคุมเขาไม่ได้นะเราต้องอยู่เหมือนเหมือนเพื่อนกันครับผมแต่ว่าเขาดุนะครับผมแล้วแต่ด้วยนะผีดีก็มีนะบอกไว้ก่อนนะครับผมแต่ว่าเราควบคุมเขาไม่ได้นะ วันดีคืนดีหมอดูก็โดนเตะตูดนะ นะก็โดนถีบหลังนะครับผมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับผมแต่ถ้าถ้าถ้าเราเป็นคนดีมาร่วมบุญกันนะอนุโมทนาบุญกันนะเพราะฉะนั้นหมอดูชอบทำบุญกัน ครับผมเพราะฉะนั้นสายในมือกระบาดท่านก็ต้องทำบุญเรื่อยๆผีมันตามให้มันเป็นพวกเรา ครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้คือ เขาเรียกว่าเป็นคุณเหมือนกันแต่เป็นคุณทางด้านผีแต่พุทธคุณคือคุณทางด้านพระเทวดาคอยช่วยเหลือ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับแยกให้ดีนะครับพุทธคุณก็เหมือนกับนะครับ ทางด้านนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดเกิดคุณไม่มีโทษเลยพุทธคุณมีแต่คุณอย่างเดียวไม่มีโทษต่อให้เองทำผิดก็ไม่เกิดโทษแต่ว่าเทวดาไม่อยู่ด้วยก็จบ นะครับผมเพราะฉะนั้นนับอย่างที่สองเหรียญต่างใช้ต่างแทน ครูบาชัยวงศ์ นะครับนะครับผมยิ่งใหญ่มากนะครับผมอาจารย์จะใช้เขาเรียกเหรียญแก้กรรม นะครับผมวัตถุมงคลนี้อย่างที่สองเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะนะมีคนมาขอแบ่งหลายองค์แล้วไปเช่าบางองค์สองร้อยเองแต่ไม่สวยไง นะครับผมไปเช่านะครับผม นะครับเหรียญต่างใช้ต่างแทน นะครับครูบาชัยวงศ์ นะครับ ครูบาชัยวงศ์ครับชัยวงศ์เนี่ยแหละหมอท่านเรียกอย่างเงี้ยครับหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ช่วยลูกด้วยนะครับผมขอบารมีขอหลวงปู่เรื่อยอะ ครับผมเพื่ออะไรเป็นเหรียญแก้กรรมทำเช่นเดียวกันกับเหรียญแรกครับ ทำเช่นเดียวกันกับเหรียญแรกขอบารมีหลวงปู่ชัยวงศ์ลูกขอบารมีทำเหรียญทำน้ำมนต์ป้องกันเพศภัยอาถรรพ์เพศภัยสิ่งชั่วร้ายขอให้ลงไปสู่ นะครับไปสู่แม่น้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ ไปสู่ไปตามลมไปสิ่งไม่ดีให้มันลายหายไปสิ้นให้มันออกไป นะเปิดน้ำไหลผ่านเหรียญต่างใช้ต่างแทนด้านหลังเป็นยัน ครับผมเพื่ออะไรครับผมให้มันโล่ง ครับผมแต่ถ้าท่านโดนกดทับเอาไว้ตลอดเวลาสายลายมือกระบาดไม่รอดถ้าดวงชะตามันแบมือออกมาโอ้ยเนี่ยมันมีเจ้ากรรมนายเวร แล้วเจ้ากรรมนายเวรมันเป็นจอมขมังเวทมันยังไม่ตายนะมันจะมันจะกดกดทับท่านไปตลอดชีวิตอ่ะจนกว่ามันจะตายจากกันไป ครับผมเพราะฉะนั้นมันทำอะไรไม่ได้บางคนก็ถึงขั้นไปดักหน้าบ้านเลย ครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเนี่ยครับผมต่างคนต่างอยู่ครับผมแต่มันโดนกดทับมันทำอะไรไม่ได้เราก็ต้องล้างไปเรื่อยๆต่อให้ล้างยังไงมันก็ไม่หมด นะครับผมเพราะฉะนั้นเหรียญต่างใช้ต่างแทนต้องมีครับผมเอาขันรองทำน้ำมนต์อาบ นะครับไม่งั้นถ้าถ้าไม่มีมันอาบได้ทุกวันเนี่ยถ้าไปอาบกับหลวงพ่อก็ต้องเราก็ต้องเข้าแถวอ่ะโอ้ยกว่าจะอาบอาจจะเดินทางใช่ไหมครับผมท่านใช้เองนะครับผมเหรียญเสกเองทำน้ำมนต์เองเกิดผลเลยแต่ต้องมีเหรียญนะ ไม่มีเหรียญเสกเองมันไม่เกิดผลมันเกิดผลเหมือนกันนะครับต้องขอบารมี นะครับผมเพราะฉะนั้นเหรียญต่างใช้ต่างแทนพบแล้วเขาเรียกว่าหนีกรรม หนีกรรมเก่า นะครับ เหรียญที่สอง มาดูวัตถุมงคลอย่างที่สามนะวัตถุมงคลอย่างที่สามหมอซันขอแนะนำไปทางด้านเรื่อง นะครับศัตรูหมู่มารพังพินาศ ครับผมไพลีพินาศครับศัตรูหมู่มารพังพินาศนะหมอซันแนะนำเรื่อยเหรียญเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาท <laughs> ขายของ นะผมแต่ว่ามันใช้ได้จริงนะผมแต่ว่านะผมมันต้องอธิษฐานจิตด้วยบางองค์นะแต่ละองค์ไม่เหมือนกัน นะผมเปิดขึ้นมาปุ๊บไม่มีกลิ่นมวลสาร นะผมไม่มีกลิ่นมวลสารนะครับเอามาจากวัดเหมือนกันนะผมไม่มีกลิ่นมวลสารนะเป็นพระที่แจกอยู่ในพิธีหมอซันก็ได้มาไม่มีกลิ่นมวลสารแต่เอามาใช้จริงเกิดผลไหมเกิดผลเว้ย นะครับผมเกิดผลไม่ต้องเป็นพิเป็นเป็นพิธีใหญ่อยู่แล้วอะ แต่เป็นพระแจกนะผมเกิดผลด้วยบารมีนับรูปลักษณ์นับเขาเรียกว่า พุทธศิลป์นับหนึ่งนะผมและเราอธิษฐานจิตต่อให้ท่านมาปลุกเสกพิธียิ่งใหญ่นะ แต่ว่าท่านไม่อธิษฐานจิตนะ เขาไม่ช่วย วางไว้เฉยๆถือไว้เฉยๆเลย ไม่เห็นเกิดผลเลยอาจารย์ไม่เห็นมีอะไรเลย เชื่อไหมผีบอกว่าเทวดาบอกว่าไอ้เนี่ยไม่เคยขอเลย แล้วมันไม่เคยขอเลย แล้วมันจะได้เหรอ ท่านฟังดูแล้วเดี๋ยวจะให้หมอซันเวอร์เปล่าวะ ผีมาบอกเนี่ยนะเทวดามาบอกนะบอกถ้าท่านเป็นหมอดูเรื่อยๆมันจะมีเว้ย มันจะกระซิบข้างหูไอ้เนี่ยไม่เคยขอเลยอาจารย์ไม่เคยขอเลยจริงเหรอ ไม่เคยขอเลยไม่ขอก็ไม่ช่วยไม่ให้ ครับอย่างเช่นตะกรุดหลวงพ่อจงเนี่ยเป็นอุณาโลมขึ้นมาสามสิบสองนะท่านจะเป็นนักรบ นักรบไม่สูงนะผมไม่สูง มาฟังหมอซันฟังแล้วเวอร์นิดนึงนะ บอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันพูดแล้วมันเวอร์แต่ว่าสำหรับหมอซันมันไม่เวอร์ นะผมเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องจริง นะผมถ้าท่านเห็นเนาะ ตะกรุดหลวงพ่อจงอ่ะ เป็นนักรบจริงๆนะครับนักรบตัวไม่ใหญ่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใหญ่ใหญ่ลำบึกเลยแบบนักรบแบบโบราณอ่ะแต่ไม่สูงท่านจะตัวตัวตัวเล็กๆท่านจะตัวเล็กๆนะครับผมและจะคอยเตือนตะกรุดจะคอยเตือนนะครับผมแต่ไพรีพินาศมีเตือนไหมมีนะครับ ครับผมเพราะฉะนั้นแต่ท่านต้องอธิษฐานจิตก่อนด้วยบารมีนะครับ นะครับหลวงพ่อไพรีพินาศสมเด็จพระไพรีพินาศ ได้โปรดปกปักคุ้มครองรักษาขอให้คนผีจงออกไป นะครับคนก็คือคนผีก็คือผีที่มันกลั่นแกล้งเราอะ ครับผมเราอธิษฐานจิตแต่ห้ามแช่งเขา เพราะว่าสายพุทธคุณไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะแช่งเขาท่านไม่ได้เลี้ยงผี ยายเบียดยายเย็นยายยายแมนไม่ใช่ไปเลี้ยงผี นั่นนะบอกทีเดียวเป็นเรื่อง ครับไปกระโดดเตะหน้าบ้านเลย ผมใครเจอไหมใครโดนเตะไหม ครับใครโดนใครใครใครเคยโดนเตะยกมือขึ้น <laughs> ยิ่งปากดีแบบหมอซันเนี่ยเจอเตะมาแล้ว แต่ผมแต่ว่าเราบอกเราไม่ได้มีเรื่องเป็นศัตรูกับใครเพราะนั้นหมอหมอซันนึงบอกว่าอย่าเป็นศัตรูกับใครเราไม่รู้ นะผมเขาเลี้ยงผีเอาไว้เขาสั่งแค่อธิษฐานจิตก็มาเตะท่านหน้าบ้านแล้ว นะผมฟังดูแล้วอาจจะเวอร์ไม่มีจริงเลอะเทอะอาจารย์ ขอเองโดน <laughs> มันไม่ใช่มันมีจริงจริงๆนะผมพวกนี้มันมีจริงมันเข้ามาเลยครับผมเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆถ้าท่านไม่เห็นไม่ได้แปลว่ามีเขาถึงโบราณก็ถึงพูดไงไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นะผมไม่เชื่ออย่าลบหลู่ มีจริงๆนะผมท่านก็ลองภาวนาตัวเองแล้วกันข้าพเจ้าณบัดนี้ข้าพเจ้าขอเป็นหมอดู ตั้งตนยิ่งใหญ่เป็นหมอดูตั้งชื่อเป็นอาจารย์ อาจารย์เปียกอาจารย์เลียบอาจารย์โน่น <laughs> ตั้งชื่อไปเดี๋ยวได้มาครับผมสิ่งเหล่านี้เขามาทันทีถ้าท่านภาวนาตัวเองแต่ว่าต้องจุดธูปนะ ครับผมข้าพเจ้าขอตั้งตัวตั้งตนตัวเองเป็นหมอดูเขามาลอง ไหนจะช่วยยังไง จะมาช่วยยังไงและเองรู้หรือเปล่าว่าข้าเป็นใครถ้ามามาเป็นผีมาก็ซวยไปถ้ามาเป็นเทพเทวดาก็โชคดีไปถือว่าเองมีบุญวาสนาเพราะฉะนั้นหมอดูนะผมนะพลาดพลั้งก็เยอะนะผมลื่นหัวฟาดพื้น คอหัก นะผมเพราะพวกนี้มันชอบเข้ามาทางจิตมันเล่นกับจิตใจของเรากระซิบข้างหูหมอซันจะโดนเรื่อย เฮ้ย กระโดดลงไปเลย หมอซันก็ ไอ้บ้า <laughs> ผีมันกระซิบข้างหูหมอซันมันบอกให้หมอซันกระโดดลงไปเลย นะผมกระโดดลงจากลิฟต์ ไอ้บ้า นะผมเราก็คิดถึงครูบาอาจารย์ทันทีหลวงปู่พระสิงห์ดำได้โปรดช่วยลูกด้วย มาข้าพเจ้าดูดวงเยอะเกินไปแล้วณเวลานี้ เอาข้าพเจ้าดูดวงเยอะเกินไปแล้วผีมันมากระซิบข้างหูข้าพเจ้าแล้วครับผมมันกระซิบข้างหูมาเป็นเสียงนะครับเป็นเสียง นะครับผมเอาเป็นจิตก็ได้เป็นจิตเป็นเสียงเรานี่แหละมันจะทำเป็นเสียงเราให้คล้ายที่สุด ครับคล้ายตัวเรามากที่สุดเหมือนกับเราเป็นบ้าไปแล้วครับแต่ถ้าท่านตั้งสติดีๆจะไม่มีอะไรทำท่านได้เลยครับผมถ้าท่านยิ่งมีของดีของครูบาอาจารย์ ข้าพเจ้าขอบารมีพระไพรีพินาศ สิ่งชั่วร้ายสิ่งจังไรที่ใครส่งมากลั่นแกล้งข้าพเจ้าหรือว่ามาห้อมล้อมหรือว่าไปดูดวงไปแตะต้องดวงชะตาเขา ขอให้สิ่งนั้น เข้ามาใกล้ๆข้าพเจ้าสามปฏิเจ้า ไปเกิดเลย ครับผมฟังอาจารย์ไปเกิดได้เหรอ ได้สิครับคาถาพระพุทธเจ้าสวดทีเดียวไปเกิดเลยหมอซันลองแล้ว นะผมเดินมาบอกเลยอาจารย์หนูไปเกิดแล้วนะ โอ้ย คาถาหลวงปู่ฤาษีลิงดำ เป่าทีเดียวไปเกิดเลย ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแปลว่าหลวงปู่พูดจริงผมพิสูจน์กันดูนะหลวงปู่ก็บอกให้พิสูจน์ดูสิ พิสูจน์กันดูครับคาถาหลวงปู่ฤาษีลิงดำ นะผมมันเดินมาเราเป่าคาถาเงินล้านเลย พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระตาสีวิระตาสาเสริมด้วยสัมปติฉามิสัมปติฉามิสัมปติฉามิเป่า ไปเกิดเลยครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกากบาท ครับผม อย่ามองข้ามคาถาเงินล้าน คาถาเงินล้านคือคาถาพระปัจเจกพระพุทธเจ้า ครับผมสวดทีเดียวผีไปเกิดไม่ต้องไปกลัวอะไรเลยครับผมแล้วท่านจะกลัวอะไรอาจารย์ผีถมเต็มบ้านเดินรอบบ้านเลยสามติฉามิสามติฉามิเป่าไปทั่วเป่ามั่วๆอย่างเงี้ยเป่าไม่รู้เรื่องนะขอบารมีหลวงปู่ก่อนเป่าเป่าเป่า เป่าเนี่ยปูด ปูด ปูดปูดปูดไปเรื่อยๆนะผมแล้วถือพระอยู่ในมือ นะผมถือองค์พระไพรีพินาศนี่แหละนะผมด้วยบารมีองค์พระไพรีพินาศเดินมาทำเหมือนหมอผีเดินเป่าไปเรื่อยๆเป่าแบบไม่รู้เรื่องอะเป่าแบบมั่วๆซั่วๆนะผมไปเกิดหมดเลยนะผมคาถาของหลวงปู่ยิ่งใหญ่มากไม่จำเป็นที่ท่านจะต้องเก่งท่านต้องแบบโอ้โหเป็นจอมขมังเวทไม่ต้องไม่ต้องมีคาถาเวทมนต์ไม่ต้องรับขันมาอะไรไม่ต้องเป็นยิ่งใหญ่ขนาดนั้นไม่ต้อง เป็นแค่คนธรรมดานี่แหละหยิบพระถือในมือเนี่ยเดินเป่าพ่วงพ่วงพ่วงไปเกิดหมดแล้วครับผมไม่เห็นต้องทำอะไรเลยต้องไปจ้างจ้างเงินเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้อง ผมไม่ต้องเรียกหมอซันไปด้วยหยิบพระขึ้นมาเนี่ยหลวงปู่ฤาษีนามช่วยเลยเป่าพ่วงพ่วงพ่วง ไปเกิดหมดเลยครับผมถ้าอยู่ในตัวมันเข้ามาในตัวเป่าด้วยตัวเองเลยเป่าใส่หน้าตัวเอง หลุดหมดแล้วครับผมไม่ใช่เรื่องล้อเล่นคาถาเงินล้านนี่แหละนะผมเพราะฉะนั้นพระไพรีพินาศ สองร้อยห้าสิบบาทอย่าล้อเล่นนะครับบางคนบอกสองร้อยห้าสิบบาทอาจารย์จับดูไม่เห็นมีพลังเลยเนี่ยมีแต่แป้งขาวๆเนี่ยอันนี้มีแปะทองหน่อยครับผมบางคนจับดูไม่เห็นมีพลังเลย อาจารย์หมอซันก็จับดูเออไม่มีพลังว่ะแต่ว่าเอามาใช้จริงเฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยขอบารมีอ่ะหยิบปุ๊บเกิดผลปั๊บเลยงงเหมือนกันครับผมแต่เราก็งงเฮ้ยไม่มีพลังแต่ว่าได้ทันทีเหมือนกัน นะครับผมเพราะฉะนั้นพิธีต่างๆไม่เหมือนกันไม่จำเป็นต้องมีพลังด้วยบางอย่าง นะครับผมแต่ถ้าเป็นของเหรียญหลวงปู่อย่างเงี้ยอันนี้หลวงพ่อเณรอันนี้มีพลังจับปุ๊บรู้เลย ครับผมพลังวิ่งเลย ผมรู้สึกมันจะรู้สึกหนักๆมันจะมีอะไรบางอย่างขนลุกขนพองอะไรอย่างเงี้ยเป็นความเชื่อนะจ๊ะ ครับผมมาวัตถุมงคลอย่างที่สี่ นะครับผมนะครับผมไม่มีไม่ได้นะครับผมก็คือนี่เลย วัวธนู หลวงพ่อเมืองวัดท่าแหง ครับรุ่นหนึ่ง นะครับจริงๆใช้รุ่นสองก็ได้รุ่นสองขายไม่ถึงพันพันต้นนะตอนนี้ ราคาขึ้นหมดแล้ว ครับผมไปหาไม่หาไม่เจอเลยครับผมหลวงพ่อเมืองวัดท่าแหงครับวัวธนูที่เขา วิ่งหากันอ่ะสมัยโบราณเขาว่ากันไว้เขียนในตำราปีหนึ่งกว่าหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งหกจำไม่ได้แล้วเหมือนกันหนึ่งสี่มั้งรุ่นนี้ ครับผมครับผมวิ่งหากันครับผมเพราะว่ารู้สึกเกิดผลเนี่ยด้วยบารมีวัวธนูโอมหานุเนนะโอมเออไม่ใช่หานุเนนะ อันนั้นหนุมานหลวงพ่อกลวยครับผมครับผมโอมวัวธนูนะผมเรียกโอมโคโนมหาโคโนโอมโคโนมหาโคโนโอมโคโนมหาโคโนอัญเชิญวัวธนูเข้ามาขวิดมันเลย ครับผมถ้าเป็นสายเหนือจะเป็นวัวถ้าเป็นสายใต้จะเป็นควายเพราะฉะนั้นต้องใช้เป็นเรียกให้ถูกควายธนูนะผมปราบศัตรูหมู่มารขวิดมันเลยครับสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับผมเพราะว่ามีคนถ่ายติดด้วยนะ นะครับถ่ายติดแต่ไม่รู้คลิปจริงหรือเปล่าแต่หมอซันว่าภาพจริงเพราะไอ้มันเป็นภาพที่เป็นไม่สามารถสร้างเอฟเฟกต์ได้อย่างนั้นนะดูแล้ววัวธนูวิ่งมาตัวใหญ่มากวิ่งเร็วมาก ครับผมขวิด ภูตผีปีศาจออกไปตายหมด ครับผมอันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมเอาเป็นความเชื่อเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลอย่างที่สี่ วัวธนูหลวงพ่อเมืองวัดท่าแหน ครับผมมีประสบการณ์ไหมมีสิครับ ไม่มีจะพบติดตัวครับ ครับผมแล้วผมก็เอาเอาหญ้าคาครับผมพบแล้วมัดเอาไว้ เสกด้วยคาถาโอมโคโนมหาโคโนโอมโคโนมหาโคโนเรียกอัญเชิญวัวธนูมา พบติดตัวไว้นะผมเสกน้ำมนต์เหมือนกันนะผมไม่เสกน้ำมนต์ไม่ได้ ไม่เสกน้ำมนต์จะเกิดผลได้ไงนะผมมีของดีแต่ว่าไม่เสกไม่ใช้ไม่เกิดผลนะ นะผมเพราะฉะนั้นเราก็เสกเหมือนเดิมด้วยบารมีหลวงพ่อเมืองวัดท่าแหง ข้าพเจ้าขออัญเชิญจิตวิญญาณวัวธนูนะผมแล้วก็น้ำไหลผ่านนะผมแล้วท่านก็ไปลาดรอบบ้าน ลาดลาดรอบบ้านแล้วลาดยังไงอีกมันส่งอาถรรพ์มาแล้วลูกมะพร้าวหล่นดังบนหลังคาดังตูม ต้องดังๆอย่างนี้เลยนะตูมตกใจกันทั้งบ้านนะนะเงียบ หลวงปู่ฤาษีดำท่านบอกไม่ไม่ทักไม่พูดไม่เกิดผล นะผมแต่หมอซันว่าทำไมไม่ทักไม่พูดไม่เกิดผลอาจารย์หลวงปู่แต่หมอซันไม่ทักมันก็โดนอยู่ดี มันก็โดนอยู่ดีแล้วผมทักไม่ทักไม่พูดก็เจอแล้วทำยังไงวัวธนู นะผมเสกน้ำมนต์ขึ้นไปบนหลังคา ผมใส่น้ำใส่ในแท้งเลยแล้วน้ำฉีดขึ้นไปบนหลังคาสวดไปด้วยโอมโคโนมาโคโนโนโนฉีดบนหลังคาเนี่ย ครับฉีดบนหลังคาหายเงียบกริบคิดวัวธนูอาหรือถ้าเป็นไม่ได้เอาสายสิญจน์พันรอบบ้าน ผูกกับวัวธนูครับผมแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่หน่อยก็ดีนะ ครับผมผูกกับวัวธนูแต่ต้องเว้นวัวธนูที่ไม่เกิดโทษบกเกิดโทษบกเกิดไผ นะเพราะว่าวัวธนูก็คือวัวธนู นะผมถ้าเกิดโทษมันก็ทำร้ายเจ้าของได้ท่านก็ต้องเลือกวัวธนูให้เป็น นะผมเพราะฉะนั้นนะบางคนบอกอาจารย์อย่ามาคิดคิดผมแพงอาจารย์ บวกค่าครูไปแล้ววะเองจะไม่ให้อาจารย์บวกแล้วไงวะ <laughs> อาจารย์สอนเองอีกอะต้องสอนค่าคาถาอีกอะครับสอนมาเสี่ยงอีกด้วย ครับผมมันใช้เรื่องอาจารย์ไหมล่ะ ครับผมเพราะฉะนั้น ถ้าแนะนำท่านถ้าท่านเก่งอยู่แล้วท่านก็ไม่ต้องไอ้นี่ท่านก็ไปเช่ากันเอาเองครับแต่ว่าท่านไม่มีนะมีองค์เดียวนะตอนเดี๋ยวนี้ไม่มีวัวธนูแล้ว ครับผมมีแต่ของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว นะครับผม ครับผมนะครับทักไลน์มา <laughs> ทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าขายของซะเลย ครับผมเพราะฉะนั้นสี่วัตถุมงคลสี่อย่างพกติดตัวไว้ ครับผมพกไม่ใช่พกติดตัวพกติดตัวไว้ด้วยวางไว้ที่บ้าน ครับผมเอาไว้เสกเอาไว้ใช้ไว้ป้องกันครับผมบ้านเราต้องคีนสมัยใหม่นี้มันต้องสะอาด ไม่มีอาถรรพ์มนต์ดำไม่มีสิ่งใดเข้ามาและมันชอบมาที่ไหน หน้าบ้าน ทางสามแพร่งอ่ะมันชอบมามันชอบส่งมาถ้าท่านเป็นสายลายมือกบาทท่านโดนเรื่อยมันปิดดวงชะตาของท่านก็จะบอกว่าเอาเนี่ยเอามีดชาตรีของหลวงปู่ฤาษีดำมาไปยืนกวัดแกว่งหน้าบ้าน เดี๋ยวคนอื่นเห็นเห็นเขาหาว่าบ้า แล้วมีดเล็กๆเนี่ยเดินขึ้นไป ด้วยบารมีหลวงปู่ฤาษีดำขวัดไปปัดไปเรื่อย ผมเพื่อไล่มันออกไป ครับผมท่านมองไม่เห็นใช่ไหมก็ไม่รู้ไงว่าผีมันเต็มหน้าบ้านไปหมดเลย ครับผมให้หมอดูดูโอ้ยผีมันเต็มหน้าบ้านไปหมดเลยว่ะ ครับผมผีมันเต็มหน้าบ้านมันส่งผีมาเต็มหน้าบ้านเลยหน้าหน้าซอยอ่ะ นะผมมันคงเจริญนะซอยเนี้ย นะผมเราก็เลยเอามีดมาโจะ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 ไปหมดแล้ว <laughs> อันนี้เป็นความเชื่อนะ ครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญหมอซันขอเป็นสะพานบุญนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อนะโปรดใช้วิจารณญาณแต่ถ้าเป็นสายลายมือกระบาดไม่เชื่อนี่แปลกละ แต่ว่าท่านนี่โดนปิดอย่างหนักแบบมืดตาบอดมองไม่เห็นเลยไม่เจอผีเลยครับ ผมโดนกลั่นแกล้งขนาดนั้นมันปิดจนแบบกงกงไปแล้วครับผมด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับขอให้ท่านแช่มชื่นครับ สวัสดีครับ